สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับการต่อภาษีนะครับของ อิซูซุ 1.9 ปี 2020 นะครับ ซึ่งของผมหมดอายุวันที่ 20 มกรานะครับหมดไปแล้วซึ่งผมต่อวันนี้นะครับผมก็อยากลองดูว่าจะเสียค่าปรับประมาณเท่าไหร่นะครับ หมดไปประมาณ 2 เดือนเศษนะครับนี่ครับ หมด 20 มกราคม 2566 นะครับภาษีนะครับ ซึ่งผมไปต่อนะครับซึ่งภาษี ที่อยู่ใน สำเนาคู่มือรถนะครับจะอยู่ที่ 1,050 บาทนะครับทีนี้ก็ มาบวกกับ ตัวหักเงินนะครับปรับเงินนะครับว่า แต่ละเดือนปรับเท่าไหร่นะครับซึ่งผมไปต่อมาวันนี้นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ เอกสารที่ใช้ก็คือจะเป็นสำเนา หน้าเล่มรถนะครับแล้วก็พรบนะครับ ซึ่งตัวพรบเราก็ซื้อไปนะครับในราคาที่900นะครับ900 บาทซึ่งของผมซื้อของวิริยะนะครับพรบนี่เขาไม่กำหนดนะครับว่าเราจะใช้ของพรบ แบรนด์ไหนนะครับซึ่งของผมใช้วิริยะนะครับ900 บาทนะครับ ทีนี้ผมก็เลยไปต่อนะครับไปต่อมา ปึ๊บ นี่ครับไปต่อมาแล้วเป็น2567นะครับซึ่ง ต่อให้เราขาด ไป2เดือนหรือ3เดือนเขาก็จะนับวันที่เราจด ทะเบียนนะครับซึ่งผมหมด20 มกราคมก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งนี้ไปต่อมาแล้ววันนี้นะครับ ซึ่ง อัตราในการต่อนะครับราคาการต่อภาษีจะอยู่ที่ 1,050 บาทนะครับ1,050 บาท แล้วก็จะเสียค่าปรับนะครับค่าปรับ2เดือนเศษอยู่ที่31 บาท 50 สตางค์นะครับของผม2เดือนเศษนะครับ รวมทั้งหมดจะเป็น 1,081 บาท 50 สตางค์นะครับค่าใช้จ่ายนะครับซึ่ง2เดือนก็ตกประมาณเดือนละ ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ เดือนละ15 บาท16 บาทนะครับต่อเดือน นะครับของผมเป็น อิซูซุ 1.9 ปี 2020 นะครับเป็น Highlander นะครับสเปคแคปไม่ใช่4ประตูนะครับ นี่ครับ ต่อภาษีง่ายมากก็คือเราใช้ สำเนาเล่มรถนะครับแล้วก็พรบซึ่งเราหาซื้อได้ตามเซเว่นก็ได้ตามโบรกเกอร์ก็ได้หรือว่าจะไปซื้อที่ขนส่งก็ได้ครับตัวนี้พรบ ซึ่งจะมี2อันที่เราต้องไปยื่นนะครับซึ่งพรบแล้วก็ เล่มสำเนารถนะครับซึ่งเขาจะฉีกท้ายพรบไปเพื่อทำการต่อ ภาษีรายปีนะครับหรือว่าเลื่อนล้อต่อภาษีนะครับตัวนี้ เป็นภาษีรายปีของ กรมขนส่งทางบกนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วถ้าเกิดเรา จะต่อก็ประมาณ อันนี้ก็คือในกรณีที่เรา ไม่ขาดเกิน 1 เดือนหรือ 2 เดือนนะครับ จะอยู่ถ้า อีซู 1.9 สเปคแคปนะครับ จะอยู่ที่ 1,050 บาท แล้วก็บวกค่า ประมาณ 10 บาทเนี่ยแหละครับ บวกค่า เขาเรียกค่าอะไรล่ะ ค่าบริการนะครับซึ่งรถของผมจะอยู่ประเภท 03 นะครับ น้ำหนัก รถ 1,700 กิโลกรัมนะครับ หรือว่า ก็คือเขาจะต่อตามน้ำหนักรถนะครับ ของผม 1,700 กิโลกรัมก็คือ 1,050 บาทนะครับ บวกค่าบริการอยู่ประมาณ 10 บาทนะครับ ก็จะเป็น 1,060 บาท นี่คือต่อตามปกติต่อสามารถต่อล่วงหน้าได้ 1 เดือนนะครับ หรือ 3 เดือนก่อนหมดก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิด ใครไม่มีเงินหรือว่าหมุนเงินไม่ทันก็สามารถ ต่อหมดแล้วก็ต่อไปต่อก็ได้ แต่ว่าเราจะเสียค่าปรับนะครับ น่าจะประมาณเดือนละ 15 บาทนะครับ แต่ว่าเราต้องคอยระวังอาจจะมีด่านหรือการเรียกตรวจนะครับ เราจะโดนใบสั่งก็ได้นะครับ ซึ่ง ผมเพิ่งไปต่อมาวันนี้นะครับเนี่ยนะฮะ รายละเอียดก็มีประมาณนี้ครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ใช้เวลาไม่นาน ใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะครับ โอเคครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับการต่อภาษีรายปีหรือเลื่อนล้อต่อภาษีนะครับ ของรถ อีซู 1.9 Highlander นะครับสเปคแคป นะครับ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดี ครับผม